โดด
เร็วเร็วสูบบอลหน่อยเร็ว
นี่ไป
เฮ้ย เกม เก็บขยะ
ไปเกต
เก็บขยะใส่ถังหน่อยลูกเก็บขยะเลยเอามาใส่ถังเร็ว อย่าให้มันปลิวลงสนามลูกแป๊บเดียวเร็วเร็วช่วย
เกตวิ่งเกต
อันไหน
เกตเดิน
ที่เป็นน้ำครึ่งขวดเอามาทิ้งขยะให้หมดเลยถ้าใครไม่กินแล้วเก็บเลย
เออไปเร็ว
เก็บเลย
เกตมาเกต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 
เดี๋ยวมันจะปลิวไปสนามลูก ไอ้ลูกไหนที่อยาก มาเลยไม่ต้องรับเลยนะ
ไปแล้วภูวิทยาแทงมาอย่างติดโรงเรียนปักธงชัยครับโรงเรียนปักธงชัย แล้วก็เปิดมา
เฮ้ยจะช่วยกันคนละไม้ละมือมันไม่ลดนะลูกถ้าเรามีช่วยกันมันจะเยอะ
แล้วก็ภูวิทยาแทงมาอยู่ที่เบอร์88 88 88ส่งให้เบอร์77ครับ77 77อยู่ที่ปักธงชัยครับ ติดเบอร์88แล้วครึ่ง77
เพื่อนไหม
เบอร์9ปักธงชัย เบอร์88อีกครั้งนึงครับ ใส่ขวา ยังอยู่ครับ
มันก็ตกถ้าเราไม่ทิ้งไปในสนาม ขยะแต่ละคนก็ทิ้งทิ้งทิ้งมันก็นั่นลูก
เจม
แตะเลยแตะเลยไป มาเลี้ยงขึ้นมาเลี้ยงมาเร็ว เลี้ยงขึ้นมา
เฮ้ยเกมไปเรียกเพื่อนมา
เดิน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 
เราต่อคู่ต่อไปแล้วเราต่อคู่นี้ลูก
พ่อครับ
เร็วมาเร็วไป
อย่างนี้เราปล่อยไปมันก็เป็นปัญหาไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปล่อยไปทำไมสองตัว
เฮ้ยเห็นไหมเราเล่นลูกอย่างเงี้ยเห็นป่ะข้ามลายเกมรับเข้าไปเลยจะไปเลี้ยงต่อบอลทำไม
ไอ้พึ่งหมดแล้วก็ไปอยู่หลังเลยไปห้อยเลยไม่ต้องมาเดินหลังข้างบน
จิวจี๊ด
โอ้ครับขอบคุณครับแม่อุบิเหตุครับบอลสนาม2มันเข้ามาสนาม1ครับเมื่อกี้นี้ครับ
แล้วอยู่ที่ภูวิทยาครับ
ทีมเขาก่อน
โลปักธงชัยปักภูวิทยาปักธงชัย ไหลมาเบอร์8ส่งให้เบอร์10 แล้วติด
2 ครึ่งเหมือนเดิม ระวังครับระวัง
ภูวิทยาเคียว
คู่ต่อไปทั้งสองสนามนะครับเตรียมความพร้อมเลยนะครับ
อยู่ที่ปักธง
คู่ต่อไปทั้งสองสนามครับทั้งสนาม1และสนาม2 ครับผม
คืนไป แล้วอยู่ที่ใคร แล้ว จานว่าอะไรครับโรงเรียน วิทยาภูวิทยา ภูวิทยาเปิดมาเบอร์8มองไว้ได้ให้ปักธงชัยแล้ว
สนาม1 คู่ต่อไปครับ
ธงชัย ฝ่า
เยาวชนหญิง U14 ครับ PS Soccer Academy ครับพบกับเยาวชนบ้านเดือครับ
จากให้เป็นบอลของโรงเรียนปักธงชัย
เตรียมความพร้อมเลยครับ ส่วนสนามที่2ครับคู่ต่อไปครับ คู่ต่อไป จะเป็น PK ผ้าม่านโนนสูง FC ครับพบกับสิงห์ลายพระทองคำครับ
เปิ
เตรียมความพร้อมเลยนะครับ
ดแล้วเคลียร์มาแล้ว
คู่ต่อไปสำหรับสนาม2
สำหรับ ผู้เดียว
โอ้ คู่ต่อไปเตรียมความพร้อมเลยนะครับ สนาม2ครับ PK ผ้าม่านโนนสูง FC ครับพบกับสิงห์ลายพระทองคำครับ
ไปแล้วไปแล้วเบอร์10 แทงมา
สนาม 1ครับ PS Soccer ครับ
แล้ว อยู่ที่
กับเยาวชนบ้านเดือครับเตรียมความพร้อมเลยครับ มาชมเกมในสนามกันต่อครับตอนนี้ครับ
ไอ้บิวคำหยาบ เกม
จังหวะโอ้โห บัวใหญ่ เจอเอาหูอัดได้ครับ ยังเป็นบอลของ เอ็มวีคิก เอ็มวีคิกยังไงยังเอ้า หลุดไหมมาเข้าทางบัวใหญ่ บัวใหญ่เอ็มวีคิกเอ็มวีคิกจังหวะนี้เก็บได้เอ้าจังหวะนี้ถลำครับยังได้อยู่ครับเอ็มวีคิกได้ล็อกสวยครับของบอลคือแล้วโดนแย่ครับบัวใหญ่ได้บัวใหญ่เจอเอ็มวีคิกเข้าจังหวะนี้เล่นที่บอลครับกรรมการบอกเล่นที่บอลเล่นต่อไปแจกไม่แจกโอ้โหจังหวะนี้ครับโดนผู้เล่นของบัวใหญ่ดักไว้ได้
เป็ นฟรีคิกของปักธงชัย
กลายเป็นบอลทุ่มของเอ็มวีคิกแล้วทุ่มมาได้จังหวะนี้ระวังครับระวัง เปิดมาแล้วอัดเอาสิครับได้ครับแทงไหมแทงไม่แทงแทงไม่แทงเอาจังหวะนี้แย่แล้วเตะทิ้งครับโอ้โห
วิทยา
แม่
ปักธงชัยผู้วิทยาเคลียร์ออกมา
เกือบไปแล้วครับจังหวะนี้ครับ แล้ว โอ้โหกรรมการเป่านกหวีด หมดเวลาการแข่งขันใน2 ครึ่งไปเรียบร้อยแล้วครับเป็นบัวใหญ่นะครับ เป็นโรงเรียนบัวใหญ่ครับที่เอาชนะไปได้1-0ครับแม่
โอ้
ตอนนี้เดี๋ยวเรามาสรุปคะแนนให้นะฮะสำหรับ เยาวชน U14 หญิงนะครับ น่าจะผ่านไปแล้วทีมละประมาณ2นัดแล้วครับตอนนี้
โก
สุดยอดครับแก่งครับโรงเรียนบัวใหญ่กับ MV Kick ครับแม่ เปียเลยครับ U14 ครับ ไม่นานเกินรอครับฝ่ายจัดเราได้แจ้งมาแล้วตอนนี้นี่หลายๆที่ครับอยากให้จัดบอลลีกหญิงแบบนี้แหละครับ ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยครับในโนนสูงครับที่จัดบอลลีกหญิงแบบนี้ให้กับนักเตะหญิงโดยเฉพาะแบบนี้เลยครับ หลังจากหลายๆทีมนี่ใช้นักแข่งหญิงนี่ผสมผสานกับนักแข่งชายครับ เข้าร่วมการแข่งขันครับแต่ตอนนี้เรามีบอลลีกหญิงให้เล่นแล้วครับ คู่ต่อไปเตรียมเลยครับ PS Soccer Academy ครับ พบกับ เยาวชนบ้านเดือครับ ออกมา แฟนคลับ FootballAcademy 2ครับครับกดเข้าไปเลยครับแฟนคลับ FootballAcademy 2ใช่เอาไปทำอะไรมา ใช่ นั่นแหละทีมเรา ใช่ไหม อุ้ยอย่าประมาท ไปวอร์มไปพาเพื่อนไปวอร์มคู่ต่อไปแล้วเขา
เฮ้ยบอล
แม่ คือทำไมบอกให้กินตั้งนานแล้ว บอลเย็นบอล
เฮ้ยบอลบอยมึงจะดูบอลหรือมึงจะดัดเทปบอลหรือมึงจะอะไร
ต้อย ฝากชาร์จหน่อย ฝากชาร์จหน่อยโอเค
นี่ไงของตรงเนี้ยของปุยฝ้ายมันมีไหมอยู่ตรงเนี้ยเพราะว่าของเราอะพ่อมากองไว้ตรงเนี้ยหมดเลยทุกคน
สายชาร์จพี่
เนี่ยมาดูดิ
สายชาร์จ
ดูหรือยัง
อันนี้เปล่า เรียนนะอันนี้มา
อันนั้นแบตได้เท่าไหร่แล้วต่อยดูก่อน
ได้อยู่59
ของเราอ่ะ
อ่ะพี่
50ต่อยชาร์จไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่เอานี้ชาร์จ ดูแบตด้วยนะเดี๋ยวแบต
มันมีตังค์อยู่ได้ยินข่าวอยู่ว่าตอนนั้นพ่อได้ยินอยู่ว่าตังใครตังใครว่าอยู่
บอลหมดยัง บอลนั่น
ฮะ เบล
เฮ้ย ไอเดินมาแล้วหิ้วกระติกน้ำเรามาด้วยนะลูกกระติกน้ำตรงนั้นอ่ะหิ้วมานี่เลย เดินเดินเดิน อันนี้จบแล้วก็เป็น ผมกลัวอันนี้เราจะลงได้ครึ่งนึงแบบเมื่อกี้อ่ะ มันจะ
บังเบลอยู่นู่น พ่อเบลครับบังเบลอยู่นู่น
มาครับมาชมกันต่อครับในสนามที่1ครับ เป็นการแข่งขันเยาวชนหญิง U14 ครับ สีดำครับ PS Soccer Academy กับเยาวชนบ้านเดือในชุดสีน้ำเงินนี่แหละครับ ดูครับจังหวะนี้ไปได้ไหม อุ้ย สะดุ้งเลย เอาละครับจังหวะนี้ครับ มากันต่อครับ มันจะเป็นการแข่งขันแบบลีกครับผู้หญิงนี่จะได้พักทีละคู่ทีละคู่เท่านั้นนะแข่งขันกันแบบต่อเนื่องครับฉะนั้นนี่ ต้องบริหารเรี่ยวแรงกันให้ดีแหละครับทุกๆทีมงานครับ
เป็นบอลของ
ยกยาวยาวมาจังหวะนี้ PS แล้วบ้านเดือ เอ้าหลุดครับ PS ได้แล้วยิงโอ้โห แม่ โอ้โหครับ ได้ลุ้นเลยครับจังหวะนี้ครับ มากันต่อครับ มาได้แล้วจังหวะนี้ยังไงครับ PS โอ้โหจะแฟดแหวกเองแล้วจังหวะนี้เติมยิงซ้ายแล้วเตะขึ้นมาแถวสอง แถวสองโอ้โห แม่กองเชียร์ของ PS ครับเชียร์สนุกเหลือเกินครับแม่ โอ้โห ยิงสองดาบสามดาบครับแต่ยังไม่ได้ครับ สองดาบสามดาบแต่ยังไม่ได้ครับ แล้วจังหวะนี้ต่อครับคนละสนามลูกเล่นต่อไปสนามหนึ่งเล่นต่อไป สนามสองคู่ต่อไปเตรียมความพร้อมเลยนะครับ PJ พระม่านโนนสูง FC ครับ พบกับสิงห์ลายพระทองคำ เจอสิงห์ลายพระทองคำครับ PS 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 มาคนเดียวแบบนี้แหวกโอ้โห หลุดอ้าวมีตัวซ้อนโอ้โห แม่ เอาละครับโอ้โหโดนอีกลูกแล้วครับ โอ้โหครับ ตอนนี้นี่อยู่ที่พละกำลังด้วยแล้วล่ะครับตอนนี้ครับ บริหารเรี่ยวแรงและพละกำลังของนักเตะก็ด้วยนะครับตอนนี้ เยาวชนบ้านเรือโอ้โหไปแล้วไปได้ครับเอาแล้วสิครับแหวกมีตัวเติมแล้วถึงไหมมีตัวห้อยอยู่ข้างหน้าแล้วไม่ถึงครับเอาแล้วครับโดนตัดได้ PS ตัดได้แล้วไปกันต่อแล้วจังหวะนี้เอาแล้วครับได้ครับ บ้านเดือ แล้วไปแล้วยังไงหักเข้ามามี เข้ามือผู้รักษาประตูครับ ไปเอาอะไรลูกเอาอะไร โอ้โหครับตอนนี้ครับเอาละครับยกมายาวๆครับติดผู้เล่นของ เยาวชนบ้านเดือมาเข้าทาง PS ไหลออกไปด้านนอกดักได้ ครับเดี๋ยวตอนนี้นี่ เราหลังจากจบนัดนี้เดี๋ยวเราไปสรุปคะแนนทีมงานของ U14 เยาวชนหญิงให้ดูครับแหมว่าใครเป็นยังไงบ้างคะแนนเป็นยังไงนะตอนนี้นะครับ เราจะได้ลุ้นกันเป็นละลอกละลอกครับสำหรับเยาวชนหญิงก็เป็นบอลลีกครับแม่ครั้งแรกของอำเภอโนนสูงเลยก็ว่าได้ครับกับบอลเยาวชนหญิง U14 ครับ ส่วน U13 ตอนนี้สนาม2ครับผู้วิทยากับปักธงชัยชุนวันครับสกอร์ยังคง 1-0 นะโอ้โหครับ ปักธงชัยนำนะ
วิทยาพวกภูวิทยา
ผู้วิทยานำใช่ไหมโอเคครับ
อุ้ย ทุเลยจะสอบ เดี๋ยว พ่อ พ่อครับบอกให้เบลหน่อยอย่าเขย่า
ไอ้บิวอย่าเขย่าไว้อย่าเขย่ากำลังงานลูก โอ้โหครับตอนนี้นี่ไปสรุปคะแนนให้ดูครับ หลังจากผ่าน2นัดแรกนะครับเอา2นัดแรกนะฮะ เป็น PJ and ชายโสดครับมี6คะแนนครับตอนนี้ครับ อันดับ2ตอนนี้ก็2ร่วมครับบัวใหญ่กับ PS ครับมี4คะแนนครับ แล้วก็ MV Kick มี3ครับบ้านเดือกับ J East ครับยังไม่มีคะแนนครับนะเรียวไทม์แบบนี้นะฮะ
เรามีเท่าไหร่นะ6 คะแนน
ต่อไปเต็มหมดเลย โอเคถ้าคือแบบ real time แบบนี้ก็เป็น PS แล้วครับนำอยู่ตอนนี้ก็จะไปเพิ่มอีก3ก็จะมี7คะแนนครับ หากจบแบบนี้นี่จะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงเลยครับ PS Soccer ครับ หากสกอร์จบแบบนี้นี่ PS Soccer นี่จะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงเลยครับ จะมี7คะแนนครับหากจบแบบนี้นะครับตอนนี้
ไปที่อื่น ไม่โดนมือนะแต่เขาบอกว่าโดนมือเลยไม่เข้า จีเราโดนเสียที่นั่งแล้วล่ะ ขอโทษนะจี จีขอดูหน่อย
ไปวอร์มหลังประตูเร็วไปทุกคนเลย มานี่ก็ได้มานี่ก็ได้มายืดตรงนี้มาวอร์มกันตรงนี้มา วอร์มกันทั้งหมดเลยมา วอร์มตรงนี้มายืดตั้งวงวอร์มกันดีๆ ตั้งวงวอร์มกันดีๆลูก ตั้งวงอยู่ตรงนี้แหละ เฮ้ยเบนเทนทำไมไม่ไปวอร์มกับเขาลูกจะแข่งแล้วนะ แข่งพร้อมกันเชื่อผมไหมมันพร้อมกันจริงๆ อันนี้ก็ครึ่งอันนี้ก็ครึ่งแล้วนะ วอร์มลูกวอร์มไม่มีใครช่วยเธอได้ลูก หยุดไปรีบย่อย ถ้ากินข้าวมาอิ่มก็รีบย่อย โบเวลาลงไปแบบนี้แหละนี่แหละเวลาไปต้องการไล่ให้ไล่แบบนี้แหละอย่างน้อยเราสตันเขาไว้ได้ อย่างน้อยทำให้เขาเล่นยากขึ้น เนี่ย ทำไมชอบเล่นของรับกันวะเด็กๆ ไป แน่เล่นตัวกันอีกแล้ว อ๋ออะไรที่ดาเลียเหรอ เฮ้ยวอร์มเฮ้ยณเรียวไทม์นะตอนนี้ ได้เรื่อยๆ ใช่โอเค แชมป์เลยใช่ไหม เอา ถ้าเล่นดีขนาดนี้ต้องมีคน มันต้องชัวร์เอาเลยเข้าใจไหม นี่บอลแบบนี้คราวนี้ก็ลงงานก็เหมือนกันนะต่อไปเวลาเขาก็จะให้ลอล่าคอยหน้าเป้าอย่างน้อยๆทำได้เข้าใจไหมอย่าให้มันหมดอย่าให้ตัวเองหมดเหมือนเมื่อกี้นะเข้าใจไหมช่วยกันช่วยกันเล่นได้แล้วช่วยกัน ไปอยู่ก็ ไปดิลูกไปดิ รอ พร้อมพร้อมไปบอลตั้งวงบอลไม่ดีมาตั้งวงบอลดีตั้งวงพาเพื่อนทำพาเพื่อนทำคอยเร็ว บอลดี
โอ้ย
เอาใครจะเป็นคนนำเป็นกลางเทิน แนะนำ เร็ว
คนที่เตะยิง ไม่งั้น
เร็วหนึ่งสองสามไป เอาจากขาไปข้างบน
ได้ยิน ได้ยินหมดนั่นแหละเนี่ยได้ยินหมดเลยเนี่ยได้ยินหมดเลย
คู่ต่อไปเตรียมความพร้อมเลยนะครับสำหรับคู่ต่อไปทั้งสองสนามนะครับ สนามที่สองนะครับจะเป็น PK ท่ามาศโนนสูง FC ครับ พบกับสิงห์ลายพระทองคำครับสนามที่สองนะครับ สนามที่หนึ่งครับจะเป็น PK แอนด์ไฟโสดครับ พบกับ MV คิกครับในคู่ต่อไปนะครับเตรียมความพร้อมเลยนะครับ
หมดเวลาการแข่งขันครับเป็นผู้วิทยา
ดูครับ สนามสองครับ แม่สนามสองจบไปแล้วครับ
1-0เหมือนเดิมอ่ะ
1-0เหมือนเดิมใช่ไหมครับสกอร์จบไปเรียบร้อยครับกลายเป็น
ภูวิทยา